เล่นนั่นแหละพยายามเพ่งแห้งไว้
เบิ่งกันเตะกันเตะได้
บ่เขาหากินมาหลายงานแล้วสำนึกว่า ตีแต่กองหลังคาเป
ก็แล่นเข้าบานกันง่ายๆ
จริงๆไม่ให้ไม่ให้มาซะนะ
พอสงสารจิตอันแม่กุหลาบกันเพราะว่าโบอันบานเลี่ยมก็ได้แล้วเตี้ยวรถ
โอเคได้ได้ได้
ได้ค่อยๆเคลียร์กันง่ายๆเดี๋ยวโบโบแรกบานได้หลายแล้วแต่ว่าจังหวะบานเนี่ยไปได้แล้ว
ได้บานเงยหน้าปล่อยรถเงยหน้าแล้วปล่อยมันก็มันเมื่อย ผู้แล่นเอาทางบานก็เมื่อยผู้แล่นที่ท่าปล่อยบานก็เมื่อย
เวลาเอิ้นอ่านเวลาให้บานมือก็เอิ้นโบ
เอาตอนนั้นเด้อ
มีคนส่งมา
มาเหลือนั่นผมมานั่งกลางหน้า
สู้สู้บ่เอ้ยมันเกิดกันไงเว้ย
อ้าวอ้าว
กูเยี่ยวใส่แม่งเลยเฮียวันนี้กระชับมิตรขออนุญาตครับเล่นก็เล่นเด็ดตัวเต็มที่ถ้าเกิดว่าคุณนี้เดี๋ยวจิ้มดูครั้งหนึ่ง อย่าถ้ามี
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เราไม่เข้าเลยนะถ้าเกิดไม่เข้าเลย ก็ถือว่าเราเป็นเจ้าบ้านครับแค่นั้นเองไม่เป็นไร
เน้น
เราสวอปกัน
มองพี่โอนคนเดียวเลย
ไม่อ้วนอ้วนเน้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 นขอบอลนะไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเร่งเคาะบอล
เน้นขอบอลเล่นให้สนุกให้ได้ทุกคนนะ
เขาก็ไม่ได้ธรรมดา
แข็งนะ
เพราะว่าเออเอาลูกชิ้นกับผักจะเยอะหน่อย
โอ้โหเขามาแล้ว
มึงเล่นเด็กกูดูตัวให้
ถึงอ่ะ
เท่านี้ครับเท่านี้ไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวนี้ขับแต่ป๊อปอยู่คนเดียวเลยเบื่อ
ฝากดูแลพ่อผมด้วยวันนี้วางยานอนหลับแม่ออกมา
สาวห้าปีขอบคุณนะฮะนะทุกคนเลยครับสาวนะครับ Happy Birthday เราอะไรด้วยนะพี่ วันนี้ Birthday มี Birthday Party ขอบคุณครับ Birthday เราอะไรขอบคุณนะครับแล้วต้องบอกว่าอะไรขอขอบคุณแล้วก็สบายดี สบายดีขอบคุณนะครับน้อย พูดอะไรให้พี่ๆเขาแบบว่า ฟังนิดนึงไหม
ก็ได้ค่ะ
อ่าก็ได้ใกล้ๆมีขยับกล้องมาใกล้
ๆครับ
วันนี้นะคะก็มามาเชียร์นะคะ ก็เป็นมาเชียร์จากมาจากเวียงจันทร์แล้วก็เป็นงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สาม ที่ว่าทางลาวแอร์ไลน์แล้วก็การบินไทยได้มาเตะบอลร่วม กันก็ขอให้ทั้งสองทีม สู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะขอบคุณมากนะคะสู้ๆ <laughs> ขอบคุณมากบีขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะ ที ซี ยู นะครับวันนี้ร่วมแรงร่วมใจจัดงานได้ขนาดนี้นะยอดเยี่ยมมากนะครับฝากความคิดถึงถึงพี่ติ๊กด้วยบอกว่าไม่ต้องห่วงพวกเราวันนี้นะครับจะเมาเผื่อเลยนะโอเค It's your profession ขอบคุณครับไอ้ทีหรือเปล่า
โอเคโอเคอีกสามนาทีนะฮะอีกสามนาที
สามนาที
สามนาทีรอกรรมการ จัดทีมได้เลยครับ ย่องนะ
เตรียมใส่ให้เรียบร้อยเลย จานพอแล้วไม่สูงพอแล้วแค่นั้นพอพอพอ รักษาสกอร์ไว้ก่อน หน้าโกไปหน้าโกไป ทีเดียวก่อนทีเดียว บีบเข้าไปพื้นที่บีบเข้าไปอย่าให้เล่นง่ายอย่าให้เล่นง่าย ดีมาก บังไว้อ้วนบังไว้บังไว้อ้วนบังไว้ ดีโอ้นิดเดียวนิดเดียวดีมาก สุดยอดสุดยอด สุดยอด ยอดเยี่ยม อ๋อ
ครึ่งแรกเป็นไง
แล้วครึ่งแรกนะเล่นกันนะดีมากเลยนะครับเรานี่นำสองไอ้สี่สองนะนะครับลูกประทับใจสุดก็คือนะฮะ organizer นะครับวันนี้
สี่สามพี่สี่สาม
สี่สามอ่ะสี่สามนะฮะโอ้สูสีมากวันนี้เล่นสนุกนะครับเขาเนี่ยเตรียมทีมมาดีมากเลย ทุกคนเนี่ยพร้อมมากเลยนะที่มาเล่นกับเรา
ดูดูเขาประชุมเครียดประชุมเครียด
เขาเครียดมากนะฮะเจอโดนนำลูกนำของเราเข้าไปเครียดมากครับวันนี้น้องๆเล่นกันดีมากนะฮะ เล่นกันดีมากเลย
เป็นไงฮะตัวนี้ตัวนี้เป็นไงพี่ตัวนี้
วันนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะฮะหลังจากไปเขาเรียกนะซุ่มเก็บตัวที่ค่ายมวยใกล้ๆนี้ นะครับกลับมาฝีเท้าเลิศนะฮะ
อะไรเนี่ยทำไมนักมวยมันดูแบบแย่มาก
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกลูกเดียวลูกเดียว
ความจริงว่าจะจับบอล ให้บอลโดน
ที่จริงมันจริงจับจริงๆนะอยู่
มันเปิด
สายประตูเป็นไงบ้าง
เกิดมาเคยเห็นตัวอยู่
โอเคอยู่
โอเคอยู่นะ
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่อ๊อฟอ่ะพี่อ๊อฟอ่ะ
สกอร์ตอนนี้นะครับ เก้าเก้า
ไหว
กับกัปตันเป็นไงครับ
เหนื่อยมาก
ผิวมากเลย
เหนื่อยไม่ไหว
คือสุดท้ายแก้เกมมาไงพี่
ไม่รู้จะแก้ไงแล้วเพราะนักกีฬาไม่มีแรงแล้วแรงหมดทุกคนแล้ว
ผัดกันนำกัดผัดกันขึ้นนำนะครับตอนนี้โอ้โห
เป็นเกมที่สนุกมาก
สนุกมากครับ
เล็กเก็บซ้อนมาแดงเล็ก
ไกลเลยเฮ้ย โดนไม่เห็นกับปล่อย
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ท่านศรีพรนะพี่ศรีพรแล้วก็น้องๆทุกท่านนะฮะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ให้การต้อนรับพี่ๆแล้วก็น้องๆที่นี่นะครับแล้วก็เล่นได้สนุกมากนะครับเราหวังว่า
มูรินโญ่นี่นะ สาววิ่งไปเปลี่ยนชุดเพื่อเป็นเกียรติกับทีม
ยังไงต่อนะ
เดี๋ยวมอบถ้วยเลยพี่มอบ
ถ้วยเลยนะฮะเดี๋ยวขอถ้วยเลย
ถ้วยครับขอถ้วย
อ่าน้องๆมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยดีกว่ามา มอบให้พี่ศรีพรนะครับพี่
ตามกฎ away goal นะครับวันนี้ ทีม Lao Airlines เป็นผู้ชนะครับ
เย้
สกอร์เก้าเก้า
สุดยอดพี่ แล้วก็
ครับเลือกไปแล้ว
เราเราเลือกไว้แล้ว
เลือกไปแล้ว
ทีมเราเลือกไว้แล้วนะครับ เป็น
ฮะ
เบอร์เจ็ดนะครับกัปตัน
เบอร์เจ็ด
กัปตันคร
กัปตัน
เนื่องจากว่า
ับ
ทำเกมได้ไหลลื่นมาก
กัปตันครับ
กัปตันกัปตันชื่ออะไร
เพราะ
เล่นบอลคล้ายๆกับเป็นวัสลีนนะฮะลื่นมาก
ฮะ ที่สาครนะ
กัปตันที่สาครครับเชิญพี่ติ๊กมอบให้กัปตันเลยครับ
อ่านะครับนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับสุดยอดมาก
ครับ
ครับ
อ่า
อ่ารางวัลสุดท้าย
ใจทีซียูให้พี่ดิ้ง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ไปเลยพี่ไปเลย
แล้วก็ขวัญใจ ที ซี ยู นะครับเป็น
ขวัญไทยซีบี
นักฟุตบอลที่เป็นขวัญใจสำหรับชาว THAI CREWUNITED นะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ประสานงานได้ดีเสมอมาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้นะครับก็คือพี่ดิ้งครับ
ครับผม
เย
พี่ดิ้งครับ
้
โอ้โห มาทั้งในและนอก duty มาตลอด
สิบวันนี้สิบจริงสิบจริง
สิบดิ้งครับสิบ
โดยเฉพาะนอก duty
อ่า
ดิ้งเดี๋ยวแจกเด็ก
นอก duty เยอะนอก duty
นอก duty นี่เยอะ
โอเค โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณขอบคุณมาก
สวัสดีครับผม
ถ่ายหมูไหมถ่ายหมูถ่ายหมูแล้วก็ถือถ้วย
อ่าถ่ายหมูอ่าถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมูหน่อยครับถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมู
หน่อย
มาเชิญท่านศรีพรถูกต้องแล้วที่แบบ
อ่า
ตั้งซื้อไว้
ขอเสื้อไปก่อนนะ
เข้าไปเลยครับเข้าไป
อุ้ยแจ๊สใส่ไปก่อนแป๊บเดียว
อ่าตั้งไว้หน้า
นั่งแล้วตะคิวจะกินนั่งขอไม่นั่งได้ไหมครับตะคริว
อ่าช่วยช่วยตั้งไว้หน้าช่วยตั้งไว้หน้า